ฆาตกรรมคดีน้องแตงโมเนี่ย
คือจากหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ครับ เพราะ
หลักฐานมันสุดแค่นี้ไง
เพราะ
นะหลักฐานมันสุดแค่นี้มันยังไม่ปรากฏหลักฐานอย่างอื่น
มี เช่น เช่น เช่น
อ่าเนื้อตัวร่างกายเนี่ยนะครับถูกทำร้ายไหม
อืม อืม
นะครับไปปรากฏหลักฐานบางอย่างนะครับตามเนื้อตัวร่างกายรอยฟกช้ำต่างๆ
อืม
ที่มันเข้าได้กับอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่เกิดจากของแข็งไปกระทบร่างกายหรือร่างกายไปกระทบกับของแข็ง
อ่ะแล้วแล้วล่าสุดที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตบอกตาปูดหัวเหมือนมีรอยแตก
ครับ อืม
ปากบวมฟันหลุด
อันนี้อันนี้ชาวเน็ตชาวเน็ต
ชาวชาวเน็ตชาวเน็ต
ชาวเน็ตชาวเน็ตคือชาวเน็ต
พี่เจมส์มีความเห็นกับชาวเน็ตว่ายังไงมั่ง
ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เขาสามารถที่จะตั้งข้อสังเกตได้นะอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาแต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับศาลจะฟังใครอ่ะศาลไม่ได้ฟังชาวเน็ตนะ
อืม อืมอืม แล้วศาลฟังใครพี่
ศาลฟังผลชันสูตรศาลฟังผู้ที่เชี่ยวชาญ
ซึ่งก็คือ
แพทย์
แพทย์
นะครับแพทย์ก็จะมีสองคนแพทย์คนที่ชันสูตรกับผ่ากับคนชันสูตรคนละคนละคนละนะโอเคคราวนี้พอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งชิ้นเนื้อตัวอย่างชิ้นเนื้อต่างๆเอาไปให้แพทย์อีกชุดหนึ่งทำการวินิจฉัยว่าเอ๊
ผ่าคนที่ผ่าเลยแหละ อืม ครับครับ อืม พี่แล้วทำไมทำไมศาลไม่ฟังชาวเน็ต <laughs> เออทำไมศาลไม่ฟังชาวเน็ต
ครับ ศาลไม่ฟังชาวเน็ตเหรอ
ตอนที่ชาวเน็ตจับผิดว่าเฮ้ยแตงโมโดนทุบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยทุบปักปักปักนี่มีฉดโยนศพด้วย
เออ
เออทำไมศาลไม่ฟังชาวเน็ตล่ะ
คืออย่างนี้ก่อนคือก่อนที่จะไปถึงศาลเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องผ่านการรวบรวมของพนักงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนหลักฐานทุกอย่างที่อยู่ในสื่อเนี่ยผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนเห็นนะครับแต่เขาจะเอาเข้าสู่สำนวนหรือไม่อันนี้อีกเรื่องนึง
ครับ อืม เขาจะดูจากอะไรพี่ เอาเข้าไม่เอาเข้า
เอาต้องดูจากความน่าเชื่อถือดิดูจากเวลาคลิปเนี่ยใครเป็นคนถ่ายถ่ายที่ไหนถ่ายอย่างไรใครเป็นคนยืนยัน
อืม อืม อ่า อันนี้สำคัญมากนะครับ เนี่ย
เออใครเป็นคนยืนยันชาวเน็ตกล้ามายืนยันไหมล่ะ
นี่สำคัญมากนะ ว่าโอ้เดี๋ยวว่าว่า
พูดพูดถึงพูดถึงนะถ้าถ้าสมมุติว่าเขาเขาเขามายืนยันอ๋อเขาเป็นคนถ่ายเองนู่นนี่นั่นไปเกี่ยวข้องนะไม่ไม่ใช่ว่าไปเอามาจากที่อื่นอีกนะไม่ใช่
เออคือคือ อืม เอามาจากใครก็ไม่รู้
อ่าต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้โดยตรงเช่นวันวันก่อนอ่าวันก่อนคุณคุณบอกว่ามีการไฟฟ้าถูกป่ะอ่าโอเค
อ่ะสมมุติ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีกล้องเขาก็ต้องให้คนที่ดูแลเกี่ยวกับกล้องเนี่ยนะครับมาเอาภาพตรงนี้มายืนยันนะครับภาพนี้ถ่ายที่ไหนถ่ายยังไงถ่ายเมื่อไหร่นะครับแล้วมอบภาพนี้ให้กับใครไป
มีกล้อง อืม อ๋อ
มันมีขั้นตอนของมันนะครับพอเอ่อมอบให้มอบให้เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้สำคัญละมอบให้เนี่ยมอบให้กับพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็ต้องเอาต้นฉบับ
อืม ไม่มอบมอบมอบให้กับสารโซเชียลอย่างผมได้ไหมผมจะเอาไปอัพใน
ก็มัน
TikTok
มัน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 ก็ได้แต่ว่าความละเอียดมันจะไม่มีในในวิธีการวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญเขาจะต้องใช้ต้นฉบับเท่านั้นนะครับเอาต้นฉบับมาถึงมันถึงจะขยายมันถึงจะซูมมันถึงจะสามารถทำการวินิจฉัยได้อย่างถ่องแท้แท้จริง
อ่า อืม เพื่อป้องกันการตัดต่อด้วย
อ่าใช่
เพราะงั้นเดี๋ยวไปมีช็อตเนี้ย ปักปักปัก
อะไรปักปักปัก
ก็เขาบอกว่ามันมีคนทุบแตงโมนี่ปักปักปักนี่ไงทำลายร่างกาย
อ่า
ปักปักปัก
อื เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่ามันมีถ้าเกิดมันปรากฏหลักฐานชัดเจนอย่างนั้นนะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าเรือลำเดียวกันไหม ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งต้องมีผู้กระทำความผิด
อืม
สองห้าคนในนั้นเนี่ยจะต้องรู้เห็นด้วย
ครับ
นะครับและอาจจะมีหนึ่งคนที่เป็นผู้ลงมือกระทำความผิดอีกสี่คนอาจจะเป็นคนเห็นเหตุการณ์ถูกไหมเป็นประจักษ์พยานื
อืม อ ม
นะครับก็ต้องมีการสอบสาวเรื่องราวต่างๆนะครับก็ว่ากันไปคือตอนนี้ในเรือผมไม่รู้ว่าเขาพูดความจริงกันหรือเปล่าแต่ณวันนี้คนที่จะพูดความจริงได้มากที่สุดคือหลักฐานที่ปรากฏบนเนื้อตัวร่างกายของน้องนะครับซึ่งจะต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดอีกทีนึงก่อน
ครับ อืม พี่เจมส์ไหนๆพี่เจมส์ก็เป็นทนายที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับสาธุ
ผมอยากถามอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับถามหลายอย่างได้
พี่ <laughs> พี่คิดว่าการไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย
อืม
ผู้หญิงสวยๆเนี่ยเขาทำกันไหมกับคนที่เพิ่งเจอหน้าครั้งแรก
ผมมองว่าเป็นไปได้ยากที่เขาจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
เพราะเพราะ
มันมีร้านอาหารเต็มเลยสองข้างฝั่งจะไปขอเข้าที่ไหนก็ได้ระดับนางเอกซุปเปอร์สตาร์ใครๆก็อยากต้อนรับถูกไหมอืม
เออ แหมพี่ก็เป็นเป็นทนายให้กับนางเอกมาเยอะนางเอกส่วนใหญ่เขาไปไปปัสสาวะท้ายเรือกันไหม
โอ้ยไม่มีหรอกคืออย่างนี้สมมุติว่าสมมุติว่าเขาอยากจะได้อะไรต้องการอะไร
<laughs> ครับครับ
คนที่จะต้องหาให้เขาหรือจัดการให้เขาคือผู้จัดการส่วนตัว
โอ้ยตายแล้วกระติก
อันนี้อันนี้ผมผมเล่าให้ฟังนะ
เออเออเล่าเล่าเยอะๆก็ได้พี่
อันนี้อันนี้ผมเจอผมเจอคนนึง
เออเออ
ไปทำบุญกับผมนี่แหละเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ครับ อืมอืม
ไปทำบุญกับผมแล้วพี่ดาราที่เขาดูแลอยู่เนี่ยโทรมาน้องกางเกงใส่ไม่ได้ว่ะไซส์สามสอง
อืม อืม
ขนาดกางเกงเนี่ยยังต้องประสานงานให้ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยไปดำเนินการประสานงานเพื่อเอากางเกงมาเปลี่ยนให้
แต่แต่ตอนนั้นผู้จัดการไปทำบุญกับพี่อยู่
เออในขนาดไปทำบุญกับผมนะ
เออแล้วผู้จัดการตีรถกลับเลยไหม
ถูกปะ ไม่ขอโทรศัพท์ใช้วิธีกับโทรประสานผมกำลังจะบอกว่าหน้าที่ของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย
เออเออ อืม
ถึงแม้จะทำอะไรอยู่ก็ตามก็ต้องดูแลเขา
อืม
จะไปบอกเวลางงเวลางานไม่เกี่ยวเอาในฐานะของผู้จัดการส่วนตัววางไว้ก็ได้แต่ในฐานะเพื่อนก็ต้องดูแลเพื่อนให้ดีที่สุดครับ
อืม
นะครับอันนี้ผมในแนวความคิดของผมนะ
นี่พี่พี่เจมส์พูดมานี่คือประสบการณ์จริงจะจริงล้วนๆเลยนะเพราะเป็นทั้งทนายเขาด้วยแล้วก็เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวดาราบางคนด้วย
อ่า อืมใครอ่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วพี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์มองยังไงว่าไอ้กรณีตอนหลังเนี่ยสำนวนมันเริ่มเละไปหมดแล้ว
อืม อย่าไปมองว่ามันเละมันไม่ได้เละหรอกเขาตั้งธงไว้ในเรื่องของประมาทก่อนนะพอสังเกตได้คืออะไรข้อหาอะไรที่มันชัดเจนสุดปุ๊บเขาแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเลย
อืมอืม อืม
นะครับเพื่อให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ในความรู้สึกผมผมก็มองว่ามันช้าอยู่คือถ้าเกิดว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเรามองดูแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บสัญชาตญาณของตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยนะกันตัวไว้ก่อนเลยห้าคนแยกสอบเขาอาจจะเตรียมกันไม่ทันก็ได้
ครับ ครับ อืม ครับ อืม พี่เจมส์ก็คิดเหมือนกันใช่ไหมว่าคืนแรกสำคัญ
คืนแรกสำคัญสุดครับเพราะว่าคุณจะได้หลักฐานอะไรจากเขาเนี่ยในคืนแรกเนี่ยมันแน่นอนที่สุดเลยนะคุณจะไปขอตรวจฉี่ตรวจเชออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยในคืนวันแรกเนาะพอมาคืนที่สองเขาก็พร้อมให้คุณตรวจหมดอะเพราะอะไรเพราะมันสลายหมดแล้ว
อืม อืม แต่มันหมดแล้วเออมันสลายหมดแล้วแล้วจากประสบการณ์พี่เจมส์เนี่ยพี่เจมส์คิดว่าปัจจัยที่ทำให้ตำรวจส่วนมากอ่ะหรือส่วนน้อยเนี่ยเลือกที่จะตรวจไม่ตรวจในวันดังกล่าวคืออะไร
อืม ผมมองในหลายๆมิติเนาะหนึ่ง
เออหลายๆมิติอ่ะอย่างแรก
หนึ่งอาจจะเป็นไปได้อันนี้มองในมุมของตำรวจด้วยนะ
อืมอืม
ยังไม่มีคนแจ้งข้อกล่าวหา
อื ม
เขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของผมไหมอย่างนี้
อ่าเอาอันนี้คือครูบอกปัดก่อน
อ่าก็ยังไม่มีใครแจ้งเหตุเลยยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าเขาหายจริงหรือเปล่า
นั่นกูไม่รู้
ยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มา
เขาอาจจะว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วไปหลับนอนที่คอนโดก็ได้
เออแต่นั่งนั่งแก๊ปตามไปที่บ้านเว้ยเออ
เออใช่ไหมอันนี้คือเหตุผลของตำรวจเขานะ
นี่แม่งมีเหตุผลอธิบายทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs> เสร็จแล้วอ่ะประเด็นต่อมา
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากไหมอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม เขาจะฝากยังไงพี่เวลาเขาฝากกันเนี่ยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยอินไซต์เออ
เวลาฝากใช่ไหมเวลาฝากเขาก็เขาจะจิ้มไปที่ตัวของผู้กำกับก่อนเจ้าของสถานี
เอ้าไม่ได้หาร้อยเวรนี่
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงสน
อ่าไม่ได้พูดถึงสอนอที่เกิดเหตุนะแต่เล่าจากประสบการณ์เนี่ยการทำงานเนี่ย
ที่เกิดเหตุนะอ่าเราพูดถึงทั่วๆไป เขาก็จะเขาจะจิ้มไปที่หัวหน้าสถานีก่อนเพื่อให้หัวหน้าสถานีเนี่ยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเนี่ยครับสั่งไปที่ร้อยเวรหรือมีสายสัมพันธ์โดยตรงกับร้อยเวรเขาอาจจะสั่งไปที่ร้อยเวรก็ได้
อืม อ
นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่หลากหลายวิธีที่ที่เราเจอ
ืม นั่นจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีอิสระเลยนะเนี่ยร้อยเวรเมืองไทยเนี่ย
ก็มีอิสระอยู่แต่เพียงแต่ว่าบางของบางอย่างเนี่ยคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิกอะไรประมาณนี้
ก็คือหัวไม่สั่งให้ไปตรวจ <laughs> ก็ไม่ตรวจ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นณวันนี้เราไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่ณวันนี้เราเราควรที่จะพิจารณาพยานหลักฐานดีๆที่มันปรากฏในสื่อโซเชียลสังคมอะไรดูได้ไหมดูได้เสพได้ไหมเสพได้แต่ต้องเสพอย่างมีสติ
อืม เขากำลังมีการปั่นกันว่าจะให้เรื่องนี้โอนจากสตชไปที่ดี
ครับ อืม
เอส ไอ พี่เห็นว่าไง
มันจะไปได้เหรอเดี๋ยวการที่จะไป ดี เอส ไอ มันมีเงื่อนไขของเขานะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็โยนไปที่
อืม
ดี เอส ไอ ถามว่าทำได้ไหมทำดีไหมผมว่าทำดีแต่จะไปได้ไหมผมไม่รู้เพราะว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขามีระเบียบมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่
อืม
คดีบางคดีเนี่ยครับถ้าไม่ใช่คดีสลับซับซ้อนนะครับ ดี เอส ไอ อาจจะปฏิเสธที่จะรับก็ได้ใครเขาอยากจะเพิ่มงานให้ตัวเอง
อืม อืม
เอาง่ายๆนะครับเพราะนั้นณวันนี้เนี่ยชาวเน็ตช่วยกันเนี่ยผมเห็นน้ำใจของชาวเน็ตนะที่ช่วยกันแสวงหาหลักฐานต่างๆเข้ามาคดีโอ้ยอันนี้ขอบคุณมากเลยมันทำให้เราเห็นหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้นนะครับมันอาจจะเป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมันอาจจะเป็นการทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมันอาจจะเป็นการฆาตกรรมโดยตรงก็ได้เพียงแต่ณวันนี้พยานหลักฐานยังไปไม่สุดมันไปถึงตรงไหนตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะครับถ้าในภายหลังปรากฏหลักฐานชัดเจนไว้มีประจักษ์พยานสมมติในอนาคตมีอยู่คนหนึ่งกลับตัวกลับใจเลยหนูขอให้การตามตรงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นสมมตินะสมมตินะ
อืม อืม อ่ะ ถ้าถ้าหนูนี่ต้องหนูนี่ต้องกระติกแล้วล่ะ
หนูอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
หนูจะเป็นผู้หรืออาจจะเป็นผู้หญิงในบางเวลาก็ได้
เออ เออไม่มีเพศไม่มีเพศ
<laughs> ไม่มีเพศ
นะครับหนูขอกลับคำให้การขอพูดตามตรงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคดีอาจจะพลิกก็ได้นะ
อืม โอ
ใช่ไหมอื้มมันก็ต้องรอดูกันไปแต่ณวันนี้มันยังไม่พลิกไง
แล้วพี่พี่เจมส์พี่เจมส์เห็นคดีอุบัติเหตุคดีประมาทมาเยอะคดีขับเรือประมาทเนี่ยพี่เจมส์คิดว่าถ้าเป็นทนายของฝั่งโรเบิร์ตฝั่งปอพี่จะสู้ยังไง
ผมก็จะสู้ว่าผมใช้ความระมัดระวังเยี่ยงวิญญูชนเยี่ยงคนขับแล้วเพียงแต่ตัวของ
แตงโม
ผู้ตายเนี่ยประมาทเองก็เลยตกเรือไป
อ่า อืม
เพราะว่าท้ายเรือเนี่ยมันมีที่จับคุณก็รู้คุณก็เห็นอยู่ว่าอาจจะตกไปได้แต่คุณเสี่ยงที่จะเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเองก็เลยตกน้ำ
อืม อือหือ
ผมคิดว่าเขาน่าจะไปอย่างนี้เพราะว่าถ้า
นี่คือแนวทาง